สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์มาเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะล่าสุดค่ะทางธนาคารธกสมีการประกาศผ่านเพจ Facebook คือการแจ้งเตือนในส่วนของวันหยุดทำการค่ะคุณผู้ชมในวันจันทร์นะคะที่ สิบเอ็ด และวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะโดยทางธนาคารค่ะจะมีการหยุดทำการ สอง วันต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้สอดคล้องกับการประกาศวันหยุดของทางราชการค่ะและเป็นวันสำคัญของชาติค่ะ ในวันหยุดดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมประกอบไปด้วยวันหยุดพิเศษค่ะที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีการกำหนดขึ้นและเป็นวันสำคัญของคนไทยทั่วประเทศนั่นก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งตรงกับวันแม่แห่งชาติในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและลูกค้านะคะในช่วงวันหยุดยาวดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเตรียมความพร้อมแนะนำให้ลูกค้านะคะวางแผนการทำธุรกรรมล่วงหน้าค่ะโดยลูกค้านะคะยังคงสามารถใช้บริการในส่วนของแอปพลิเคชันช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้ตามปกติค่ะได้แก่ในส่วนของแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส บี เอ เอ ซี Mobile ซึ่งก็ยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติและในส่วนของตู้ เอ ที เอ็ม และตู้ ซี ดี เอ็ม ค่ะรวมไปถึงเครื่องรับฝากเงินอัตโนมัตินะคะคุณผู้ชมที่มีให้บริการทั่วประเทศก็ยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทางธนาคารนะคะได้มีการแจ้งกำหนดการเปิดให้บริการตามปกติอีกครั้งหนึ่งค่ะในวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะจึงขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีในวันสำคัญดังกล่าวค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อมูลสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าข้อมูลของทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะขอบคุณข้อมูลจากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ